เอาค่ะพี่น้อง คลิปนี้ มาพบพ้อกันกับเซียนแก้งคร้อ ว่าสิคุยกันมื้อแลง เพิ่นว่าเพิ่นมีโอกาส เพิ่นเลยโทรเข้ามา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฮัลโหลพ่อ
ครับ สวัสดีครับแม่ครัว
อุ้ย เข้าหลักหน่วย เข้าหลักร้อย หลักสิบ มาอยู่ที่
โอ้ มัน
บนเนาะพ่อเนาะ
จังหวะ
เลขบนกอดข้อกันมาหน่วยไหม หน่วยบนไหมพ่อละ กอดข้อกันมาเลย เอาคลิป
อยู่บ้านอยู่ว่าล่ะนี่
ฮะ
อยู่บ้าน อยู่บ้านหรืออยู่ท้องนา
อยู่บ้านพ่อ อยู่บ้าน หัวกะมาแต่ตลาด
อ๋อ
ไปซื้ออันพลังแสงอาทิตย์
โอ้
ไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์ไหมพ่อ
ติดใส่ละ ติดบ้านหรือติดนา
ไปติดอยู่ท่งนาพุ้นล่ะ สิปั่นอันน้ำอันอยู่หนองสา
อ๋อ
สาใต้ขึ้นมาใส่สาบักหอย
โอ้
เซียนแก้งคร้อ โอเค มา
ครบบนเนาะก่อนเนาะ
แม่นค่ะพ่อ
ครบบน
มาครบบน
135
เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยว มาครบบน ตัวใดก็พ่อ
135 78
35 78
โอ้ เอาห้าตัวพ่อก่อน
ห้าตัวบ่พ่อ
เนี่ย ห้าตัวนี่ละ
โอ้ย คือมาแขนคักแท้เนาะบาด
หลายตัวแล้วมันหลุดว่างั้น มันบ่ครบนี่แม่ครัวจะได้ว่าครบอายเพิ่น มันมาร้อยกับหน่วยแม่ สิบมันบ่มา ครบสองตัวมันต้องมีศูนย์นำจังสิครบ
ค่ะพ่อ แต่ว่าหน่วยบนเพิ่นเข้า 6 กับ 0 เนาะพ่อเนาะ
เออ อ่ะ ตัวเด่นเนี่ย เด่น 10 หน่วยเนี่ย พัน 10 หน่วยเนี่ย
บ่แม่นหน่วยบนแม่นบ่พ่อ เอาติด 10 หน่วยแม่นบ่
เออ ติด 10 หน่วย นี่ มันบางเทื่อมันเป็น 10 บางเทื่อเป็นหน่วย บางเทื่อมานำกันจังนะ มัน
ติด 10 หน่วย
โอ้ 35 79
บน 3 5 7 9
โอ้ พอดึงเอาตัวเด่นออกมาสองตัว 5 กับ 7 เป็นเลขวิ่งเลย 5 กับ 7
วิ่ง
โอ้ วิ่งบน 5 กับ 7
วิ่งบน 5 กับ 7
ประกบคู่
ได้การเลยบาดนี้
ประกบคู่ สี่คู่
เดี๋ยวพ่อ ตัววิ่งนี่เป็นได้ 10 หน่วยคือกันบ่พ่อ
10 หน่วยนี่แหละ ก็หมายถึงสิดึงเอาตัวนี้แหละมาจับอยู่ในนี่เดี๋ยวนี้
เออ
ตัวมันเป็นตัวเด่นของหมู่ก็คือดึง 5 กับ 7 ออกมาก็สิมาประกบกับตัวนี้นะ
โอเคค่ะพ่อ อ่ะ จับคู่
53
53
73
73
57
57
87
87
กันเบิ้ลไว้หางหนึ่งเลยก็
ค่ะ
77
77
เออ มันมาได้ทั้ง 10 ทั้งหน่วยนะ ตัวนี้ก็เลย
อ๋อ 77 นี่ติ 7 นี่มาได้ทั้ง 10 ทั้งหน่วย เอา 5 มาหลัก 10
5 มานี่ก็นั่นจะมีพอเน้นตัวนี้แหละ เน้นหางคือ 57 นี่แหละ
เน้นคู่เดียวคือ 57
แต่หมู่นั้นก็ลองๆ ไว้ ผู้มีทุนก็เล่นได้หมดละ ผู้ทุนน้อยก็เจาะตามโลดเนี่ย 57
เอา ได้การเลยบัดนี้
โอ้ 775 นี่แหละ
ค่ะ
เอาสามตัวสองสามหาง
อ่ะ โอเค
157
157
257
257
357
357
นี่แหละ มั่นใจอยู่เลยล่ะ งวดนี้ก็ได้ <laughs> ก็ตั้งใจเฮ็ดคักเติบอยู่ เบิ่งแต่มันหลายมื้อ มันก็ต้องเอาสูตรนั่นสูตรนี้มาทบทวนนะ ว่าบ่อยากให้มันผิดพลาด
ค่ะพ่อ
โอ้ เขาเจ้าเอฟซีหาผู้เพิ่นยังติดตามเฮาอยู่ หาเพิ่นนั่นก็บ่อยากให้เสียเงินเนาะ
ค่ะพ่อ
อ่ะ ไปล่างเฮาบัดนี้
ค่ะ
ล่างสิเด่นให้สองสูตรเด้อ
เด่นล่าง
เด่นล่าง 6 8 9 2
สี่ตัวนี่บ่พ่อ
สี่ตัว ตัวมันยืนมัน
6 8 9 2
อีกสูตรหนึ่งคือ 024
024
ประกบคู่
มีจักคู่พ่อ
สี่คู่
โอเค
ให้สี่คู่
เอา ค่ะพ่อ
09
09
09 แล้วก็ 49
49
29
29
46
46
โอ้ เจาะตาก็คือ 29 วงกลมบ่
วงกลมตัวใดพ่อ
29 29 92 นี่แหละ กลับตัวนิดหน่อย
29 92
สี่หางนี่มันบ่หลายเด้อหรอก เพราะว่าน้องผู้มีทุนก็เล่นได้หมดละ
แม่น
หมายถึงตัวเด่น เน้นแล้วก็กลับไปนิดหน่อยอย่างนี้นะ
ตัวเด่นพ่อ ตัวเด่นพ่อ สูตรที่ได้ 0148 นี่ คู่แรกบ่พ่อ สูตรแรก
ตัวนี้แหละ ตัวสี่ตัว ตัวสี่ตัวนี่แหละ เดี๋ยวจะสิเลี้ยงตั้งแต่พ่อก็เลี้ยง
แต่ว่าสูตรที่สองนี่คือสูตรใหม่คือ 024 แม่นบ่
เออ สูตรนี้ก็เดินมา 3 ปีคือกันละ อันนี้คือสองสูตรเนี่ย พอพยายามเอามาประกบกัน ลางเทื่อมันก็ประกบได้ ลางเทื่อมันก็ชนซื่อๆ ประกบบ่เข้าซื่อนะ เลยมาซ่านำตัวนี้อยู่สองมื้อพุ้นน่ะ โอนเฮ็ดอยู่เนี่ย ลางเทื่อเฮามาสองสูตรมาใส่กัน ลางเทื่อมันประกบได้ ทั้งชนก็มา เอาลางเทื่อมีแต่ชน ประกบบ่ได้ ลางเทื่อประกบได้บ่ชนซี้นะ ก็เลยถือเป็นตัวเด่นทั้งสองสูตรนะ คือว่ามันต้องติดอยู่ในนี่ทั้งสองสูตร
ค่ะพ่อ
หมายถึงตัวใดตัวหนึ่งก็ต้องมีในนี่ คือว่าอย่างนั้น ก็เพื่อที่อาจสิประกบได้ด้วยงวดนี้
ค่ะ เพราะว่าเด่นล่างสูตรแรกของพ่อมันเข้าที่หนึ่งเนาะ
เออ นั่นแหละ ก็สูตรเดียวกันเลย อันนั้นพอเลี้ยงมันง่ายๆ เลี้ยงตัวน้อยไปหาตัวหลาย อันนี้ก็ นี่แหละ อันนี้ก็เดินมา 3 ปีแล้วล่ะนี่ 024 นี่ก็ได้
ค่ะ
ทางว่าเรามาจับใส่กันลองเบิ่งก็เลยมาทบทวนเบิ่ง เอาตัวนี้ก็เดินไปอีกเรื่องเลย มาพยายามจับประกบกัน ลางเทื่อมันก็เข้า ลางเทื่อก็บ่เข้า แต่ว่ามีทั้งสองสูตร ตัวนี้ก็บ่ ตัวนี้ก็บ่รู้นะ
คือความหมายว่าเลขล่างสองสูตรนี่ต้องมีล่ะ ให้เห็นหลักหน่วยหลักสิบนี่
ถูกต้อง ถูกต้อง
หาเทื่อก็จับกันได้แม่นบ่พ่อ
เออ บางเทื่อก็จับกันได้ บางเทื่อก็ชนซื่อๆ ประกบบ่เข้ามันนี่แหละ เพราะวนเฮ็ดอยู่ตัวนี้ล่ะ สองสามมื้อมันเนาะ ก็เลยกลายเป็นตัวเด่นซื่อๆ แต่ว่าต้องติด ตัวนี้ก็ต้องติดตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ต้องติดตัวหนึ่ง จังซี้นะ ความหมายมันน่ะ ตามสูตรมันมา บางเทื่อก็ประกบได้ ก็ประกบได้ดูอยู่ดอก บางเทื่อก็ชน ทั้งชนทั้งประกบเข้า บางเทื่อก็ชนซื่อๆ
เดี๋ยวๆ พ่อ ให้ลูกถามก่อน 024 นี่เคยกอดคอกันมาบ่
อ๋อ มันยาวเด้ บ่ได้ทบทวนละเอียดปานนั้น
บ่
จ้ะ เออ บ่ได้ทบทวนละเอียดปานนั้น
บัดนี้ 6892 นี่เคยกอดคอกันมาบ่
นี่
แสดงว่าพ่อบ่ทันได้สังเกตเนาะ
เออ บ่ทันได้สังเกต
เออ พ่อพยายามเบิ่งเด้อพ่อเด้อ พยาบาลเลขสี่ตัวนี่ 6892 นี่เคยกอดคอกันไหม ย้อนหลังเบิ่งเด้อพ่อเด้อ
มันมา มันก็สิบ่ยาวดอก แต่ว่าเบิ่งจ่อๆ มานี่ มันก็สิมี แต่จังหวัดว่าหั่น มันก็บ่กอดคอ เห็นบ่ล่ะ
เออ งวดว่าหั่นนั่นมาตัวเดียว บัดนี้สูตรสอง สูตรสามตัวนี่มาตัวใดพ่อว่าหั่น
อันนี้มาหก อันนี้มาหก
บ่ สูตรสามตัวน่ะแม่ มันได้ตัวใดว่าหั่น
ได้หก
หกกับหยัง มันต้องสาม
80
680 บ่
เนี่ย มันบวกสองบวกสอง
อัน 680 งวดสูตรที่สองที่พ่อลงให้ลูกเบิ่งนี่คือ 024 นี่ งวดที่แล้วได้ 682 บ่
เออ 680 บวกสองบวกสอง หมายความว่า
โอ้ 680
บวกสองคือแปด แปดบวกสองก็ได้ศูนย์เนี่ย 680
คันได้ 680 มันก็เข้า 16 ตัวพ่อ
มันประกบได้หลายๆ งวดก่อนยังว่ามันเนี่ย กันประกบกับสูตรนี้มันได้
เออ เพราะว่าตัวงวดสี่ตัวนี่มันได้หนึ่งแม่นบ่
01
นี่ นี่ เดี๋ยวลูกสิเปรียบเทียบให้เอฟซีเบิ่งนำนี่
เออ
เนี่ย นี่คือจังงวดที่แล้วนี่พ่อได้เด่นล่าง 0148 แม่นบ่
ถูกต้อง
อันสูตรสี่ตัว บัดนี้สูตรสามตัวของพ่อนั้นได้ 680 บ่
680 680
เออ 680 ค่ะ มาจับกัน ถ้ามาจับกันมันก็เข้า 16
เข้า 16 กันละ
แม่น
แต่มันบ่เข้าทุกงวดนะ พอเฮ็ดแล้วมันแล้วมันก็เลย มันตัดสินใจแบบนั้นบ่ได้นะ แต่บางเทื่อก็เข้า จังว่างวดนี้ตามเบิ่งเลขหลายๆ สูตร คิดว่ามันสิเข้างวดนี้ พอเลยประกบแบบ มันสิชนแน่ ประกบกันได้แน่ประกบกันบ่ได้แน่นี่นะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้คือสิเข้า ตามเบิ่งสูตรอื่นๆ น่ะนะ
46 29 49 09 พ่อเน้นที่เก้าเนาะ
สอง
สอง
เน้น 29 เลยล่ะ
เด้อ ก็เน้นที่ 29 นั่นล่ะ แต่ว่าพ่อจับตัวเลขมา มันมี 09 49 29
เออ ถูกต้อง
พ่อจับหลักเก้าไว้หลายกว่าหลักอื่น
46 เนี่ยมากัน มันเน้นมาแต่ทั้งเก้าแหละ 46 เนี่ยมันก็ติดอยู่ เลขนี่แหละ สามสี่หางนี่บ่หลายดอก
อ่ะ โอเค พ่อเข้าใจแล้ว อันถามให้เอฟซีเข้าใจนำ เพราะว่างวดที่ผ่านมาพ่อว่ามันจับ สองสูตรจับกันได้ 16 ก็เลยคุยให้เอฟซีฟัง หาเพิ่นว่าบ่มักพ่อจับ หาเพิ่นจับภายใน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัววินนี่นะ
ตัวดับฟ้าผ่า พ่อคือบ่ถามหา บ่เว้าหาแน่วะ
ดับฟ้าผ่า ดับ 053
สาม <laughs> มันดับขาดบ่กัน ดับ วันนี้ 1 กับ 8 เด้อ ไม่มา
ตัวไหนก็พ่อ
1 กับ 8 ไม่มา 10 หน่วยล่าง
1 กับ 8 อ่ะ แม่ครัวบ่ลงเด้อ แต่ว่าให้พี่น้องเอฟซี
เบิ่งเอา
เออ จับเอา
นั่น
เออ
บอกเป็นแนวทางจังซี่ว่ามันมาจังซี่
เออ
เลือดลงหันละ
1 กับ 8 ไม่มาล่าง
คือว่า 3 กับ 5 มันเนี่ยคักใจหมู่หลายอยู่
แม่น แม่นอยู่พ่อ นี่ของพ่อ ดับฟ้าผ่า 30 350 ดับล่างไม่มา เออ เอาเดี๋ยว ว่าสิบ่เขียนก็สิเขียนให้เอฟซีอยู่ดอก ดับ
ไม่มา 10 หน่วยล่างนี่ก็ได้ ถ้าผู้คนจะไปตัดเลขตัดหยัง
8 กับ 1 ดับล่าง อ่ะ โอเค ย้อนไปหน่อยๆ
โชคดีนะครับ เอฟซีแม่ครัวก็ได้
ค่ะ
พ่อก็ตั้งใจเฮ็ดเต็มที่อยู่เลยนี่
ค่ะ
ผู้เชื่อก็ลองทำตามเบิ่ง
ค่ะ
แค่นั้นเนาะแม่ครัว
ค่ะ โอเคค่ะพ่อ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง สำหรับมาครบบนของเซียนแก้งคร้อมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ รออาจารย์ผู้เดียวแล้ว มื้ออื่นแม่ครัวก็สิมาประกบกันให้ภายในสี่อาจารย์เด้อ ภายในสี่อาจารย์ เซียนแก้งคร้อมาครบบน 13587 ติด 10 หน่วยบน 3579 วิ่ง 5 กับ 7 จับคู่มี 53 73 57 87 แล้วก็ 77 เน้นให้คู่เดียวคือ 57 ชุดสามตัว 157 257 357 เอา สำหรับผู้มัก 7 มาเบิ่งเซียนแก้งคร้อพี่น้อง ดับแบบฟ้าผ่า 8 กับ 1 ไม่มาเด้อ ล่าง ดับล่าง เด่นล่าง สูตร 1 6 8 9 2 สูตร 2 0 2 4 จับคู่ 09 49 29 46 เน้นให้คู่เดียวคือ 29 แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับเซียนแก้งคร้อ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ